ท่านเหล่านั้นแม้ทั้งหมดเรียกว่าบัณฑิต เพราะดำเนินไปในประโยชน์ทั้งหลายด้วยปัญญาคติด้วยเหตุนั้นในอรรถกถาท่านจึงกล่าวว่า เหล่าชนที่ชื่อว่าเป็นบัณฑิตเพราะดำเนินไปอธิบายว่าไปในประโยชน์อันเป็นไปในภพนี้และภพหน้าด้วยญาณคติ แม้ในสัทธินีติปกรณ์ท่านก็กล่าวไว้ว่าปฏิธาตุเป็นไปในความไป ปัญญาใดย่อมดำเนินคือไปในประโยชน์ทั้งหลายแม้อันสุขุมคือทราบอาการเป็นต้นว่าความบีบคั้นแห่งอริยสัจมีทุกข์เป็นต้น เหตุนั้นปัญญานั้นจึงชื่อว่าปัญญา ผู้ไปคือผู้ดำเนินไปได้แก่เป็นไปด้วยปัญญาที่ชื่อว่าปัญญาเหตุนั้นจึงชื่อว่าบัณฑิตอีกอย่างหนึ่งปัญญาที่ชื่อว่าปัญญาของผู้นี้เกิดพร้อมแล้วเหตุนั้นผู้นี้จึงชื่อว่าบัณฑิต ผู้ชื่อว่าบัณฑิตเพราะดำเนินไปคือไปด้วยปัญญานคติ ส่วนลักษณะบัณฑิตพึงทราบด้วยสามารถแห่งสุจริตมีความคิดแต่เรื่องที่คิดดีเป็นต้นที่ตรัสไว้ในภาลบัณฑิตสูตรอย่างนี้ว่าภิกษุทั้งหลาย บัณฑิตลักษณะบัณฑิตนิมิตบัณฑิตประธานของบัณฑิตสามประการเหล่านี้สามประการอะไรบ้าง ภิกษุทั้งหลายบัณฑิตในโลกนี้ย่อมเป็นผู้คิดแต่เรื่องที่คิดดีพูดแต่คำพูดที่พูดดีและทำแต่กรรมที่ทำดี ก็คำว่าสุจินติตะจินตีเป็นต้นบัณฑิตพึงประกอบด้วยสามารถแห่งสุจริตมีมโนสุจริตเป็นต้นฉะนี้แล อีกในหนึ่งเหล่าชนใดย่อมได้รับประโยชน์ทั้งสองคือปฏิบัติได้รับเพื่อประโยชน์นั้น ชนเหล่านั้นชื่อว่าบัณฑิตเพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ในอุโพอัฏฐสูตรในโกศลสังยุตอย่างนี้ว่า ธีรชนท่านเรียกว่าบัณฑิตเพราะยึดไว้ได้ซึ่งประโยชน์คือประโยชน์ในทิฏฐธรรมและประโยชน์ในสัมปรายภพ ชนจำพวกใดตัดเสียซึ่งประโยชน์ทั้งสองถือเอาแต่สิ่งที่อันไม่ใช่ประโยชน์ทั้งสองชนจำพวกนั้นชื่อว่าพาลความจริง ท่านเรียกชนจำพวกนั้นว่าพาลก็เพราะถือเอาสิ่งของอันไม่ใช่ประโยชน์ทั้งสองและเรียกว่าพาลก็เพราะตัดเสียซึ่งประโยชน์ทั้งสอง กริยาศัพท์ว่าลันตินั้นจัดเข้าในหมวดธาตุมีภูธาตุเป็นต้นโดยข้อบังคับว่าลาธาตุมีทวิศัพท์เป็นหมวดเคียงเป็นไปในความถือกิริยาศัพท์ว่าลุนันตินั้นจัดเข้าในหมวดธาตุมีกีธาตุเป็นต้นโดยข้อบังคับว่าลุธาตุเป็นไปในความตัด